ครับสำหรับรายงานที่ 8 ครับ การออกแบบภาชนะรูปแจกันครับผม การออกแบบภาชนะทรงแจกันครับ เป็นการออกแบบชิ้นงานโดยใช้หลักการของแกนหมุนครับผม เราก็ ไม่ยากมากครับ ขั้นตอนการออกแบบครับ อย่างแรกเลยเราก็คลิกเมาส์ไปที่ New Design ครับ เพื่อออกแบบชิ้นงานขึ้นมาใหม่ครับผม ครับ เราได้ชิ้นงานมาหนึ่งอัน ดังนั้นครับ ใช้มุมมองแบบ View onto Work Plane นะครับ เพื่อความสะดวกในการวาดโครงร่างครับผม ดังนั้นเราก็จะใช้แถบเครื่องมือทางด้านขวาครับ สร้าง รูปแจกันขึ้นมาครับ โดยเราจะใช้ทั้งเส้นตรง เส้นโค้ง และเส้นดัดครับผม ในการสร้างรูปแจกันครับ นะครับ อย่างที่บอกครับ เราจะใช้เส้นดัดเส้นโค้งครับ มาช่วยในการทำรูปโครงเว้าของ แจกันครับผม ครับ ไม่ยากเลยนะครับ ครับ เมื่อทำสำเร็จครับ สังเกตมันจะมีสีบนพื้นที่ขึ้นมาครับผม หลังจากนั้นครับ คลิกเลือกด้านที่ต้องการเป็นแกนหมุนครับ ในที่นี้คลิกเส้นด้านซ้ายครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นสีแดงครับผม ครับ ดังนั้นจากเมนู Feature ครับ เลือกคำสั่ง Reverse Profile ครับผม เลือกคลิกเครื่องมือ ออกมาครับผม ครับ หลังนั้นเราก็กดโอเค เราจะได้รูปทรงแจกันขึ้นมา1อันครับผม เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเจาะรูครับ เจาะรูให้แจกันครับ หลังจากเลยเราก็เลือกหน้าตัดด้านบนครับผม ดังนั้นครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Shell Soil ครับ เพื่อเจาะวัตถุ เอาละครับ แล้วก็เราจะกำหนด 15 ครับผม ในที่นี้นะครับ เอาละครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แจกันที่เจาะรูดังรูปครับ